ยิ้มแป้นนะบอกเลยว่ายิ้มแป้นอุ้ยใครมาสัมผัสเราที่สี่นั่นนายเหรอนายมาสัมผัสเราอย่างนั้นเหรอ เกินเบอร์มาก เอา มีคนเหลือหนึ่งหัวใจ ส่งสายตาก่อนอ๋อ ยิ้มแป้นนะบอกเลยว่ายิ้มแป้นโอ้ แบบนี้มันท้าทายอำนาจมืดกันนี่นะ นี่ไง เฮ้ยสายฟ้า โอ้โห แล้วก็อีกอัน มันเป็นดอกสุดท้าย หวานจุ๊บ